ก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟัง ก็งงๆกับตัวเอง เมื่อวานไปธนาคารมาแห่งหนึ่งใช่ไหม ก็มีเงินอยู่500บาท แล้วก็พกบัตรประชาชนไป ก็นั่งรอคิวสักพักหนึ่ง พอนั่งรอคิวเสร็จ พอเขาเรียกตามคิวนะครับ เรียกแล้ว พอเรียกแล้วเสร็จใช่ไหม เราก็จะไปเปิดบัญชี ก็เป็นแบบสมัยก่อนเนี่ย คือมีเงิน500บาทก็ไปเปิดบัญชีได้ละ ก็ไม่ต้องถามอะไรมากมาย แต่พอมารอบนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยถามว่า เอ้าทำไมเปิดบัญชีเพื่ออะไร เปิดบัญชีทำอะไร ก็ตอนแรกก็กะว่าจะเปิดบัญชีไปสมัครงาน แต่พอไปสมัครงานเสร็จบอกว่าไม่ได้ค่ะ ต้องได้รับเอกสารจากผู้ว่าจ้างงานก่อนถึงจะได้ ก็เลยบอกอีกครั้งหนึ่งก็เอาไปเปิดบัญชีเกี่ยวกับเอามาฝากเงินเฉยๆเนี่ยได้ไหม พนักงานก็บอกไม่ได้ค่ะ ต้องฝากประจำเท่านั้น อ้าว แล้วถ้าเกิดอย่างนี้สมมุติว่าไอ้เดือนไหนมีตังไปฝาก เดือนไหนไม่มีตังไปถอนอย่างนี้ก็ทำไม่ได้ ก็ไม่เข้าใจว่า คือเราก็อยู่ในป่ามา7ปีด้วยดิเราก็แบบไม่รู้เรื่องราวโลกภายนอกเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อแนะนำหรือว่ามีอะไรก็ฝากแนะนำด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ บางทีอาจารย์งง คือขับรถตั้งแต่บ้านไปถึงธนาคารนี่ไปกลับนี่เกือบ30โลนะ สุดท้ายได้ไปซื้อไอศกรีมอันเดียว แล้วก็กลับบ้านนะ ก็เป็นการเสียเวลา อาจจะเป็นเพราะว่าความที่เราไม่รู้หรือว่าสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจนะ